ขนาดเลยนะ ดูวิธีทำด้วยจะได้รู้วิธีทำตีขึ้นมาชนเลยมันจะชนยันตรงนี้พอดีแหละอ่านี่ทีซ้ายทีขวาที ลากลงมาก่อนก็ได้เนี่ยเนี่ยมุมจุดนี้ก่อนเออไล่มาเออนี่จุดสามสี่อยู่นี่พี่เหรอ จุดเองยังมองไม่จำไม่ได้เลยเวแล้วก็ เออตีมาแค่นี้ ตีมาเออตี หันนี่ที ตีลงขึ้นมาชนให้เป๊ะเลยนะ ตีขึ้นมา
ทำไมมันเฉวะ
นั่นแน่เขาว่าอะไรว่าเอ็งตาเลย เอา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 
จ้าไม่เฉยอ่ะ
ก็เองตีมันเฉตั้งแต่แรกมันก็เลยเฉหมดเลยดิเอาให้ก็ข้าวให้รู้วิธีก่อนเอาเอาขึ้นมาตีไป จะได้ตรงเวลาจริงมันเป๊ะ ตีขึ้นมา เออ เอาสไลด์ลงไปเลยไม่ต้องกลับนี่เอาสไลด์ลงไป ตีขึ้นมา
จานแต่นี้มันตรง
ก็เองเนี่ยตอนเลย อ้าวต่อไปเหมือนเดิมเป๊ะตีขวางเอาแบ่งครึ่งไม่ต้องเลื่อนดิเอาตีขวางแบ่งครึ่งไอ้ไอ้นี่เลยสี่เหลี่ยมเลยเอออย่าอ๋อสิ เอา ตีแบ่งครึ่งมาเลยเออตีแบ่งครึ่ง เป๊ะนะ กลับอีกข้างหนึ่ง ตีแบ่งครึ่ง
จานครับ
อ่าแบ่งครึ่งเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ เออแบ่งครึ่ง เป๊ะ ต่อไปเอ่อตี หา อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ก็คือ หาจุดหมุนของวงเวียนเออเหมือนเดิมเป๊ะ ตีไปเออ คือเอาวงเวียนมาปาก ทีนี้ตรงนี้ไม่ต้องเราไม่ต้องการตรงนี้ เราจะเอาตรงก้นมันเฉยๆถูกไหมเราต้องการแค่ตรงนี้เราก็ปักแค่ตรงนี้หมุนแค่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ เราก็มาสัมผัสกับขอบที่เราฉาย ภาพช่วยลงไป อ้าวลองลองทำ ปักวงเวียนตรงนี้เพื่อเอาตูดมันแค่จุดตัดแล้วนะ เอออย่าเกิน แต่เองไม่เป๊ะไม่สวยอันนี้อันนี้เป็นไอจำลองก่อนแล้วกันเออวิธีการทำแต่เวลาทำให้เป๊ะนะ
ครับ
เออห้ามมือสั่น เดี๋ยวส่งไปในกลุ่มเลย เป๊ะเลย ไล่ไล่ไป ไล่ไป พอแค่นี้พอ
จานแต่นี้เป๊ะจัง
มึงงอกไปเองอ้าวนี่จุดตัด อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วอ้าว ปักวงเวียนตรงนี้เอาง่ายมาแตะขอบนี้พอนะ อย่าอย่าเกินนะมันเลอะเทอะอย่าปักทำไมกลางนี่หาจุดตัดอยู่นะเออจุดตัดอยู่นู่น นะเอ้ยอย่าไปขีดนี่
นี่ไง
เออมาแง่มาแตะส่วนนี้ ไม่พอไม่ถึงเลยเนี่ย หมุนมาแตะขอบนี้พอนะ พอ พอเออเหมือนกันฝั่งนี้เหมือนกัน อย่ามือสั่นอย่ามือสั่น เอาแค่นี้พอพอ เองพลาดอะไรแล้วทีนี้ตีให้ชัดเลยก็คือ เอามาโค้งเอาตีให้ตรงเป๊ะมันจะได้มองง่ายแล้วทีนี้ ตีตีมาชนเออแล้วให้มัน อยู่ตาเหล่อยู่เนี่ยตี ตีมาชนเป๊ะๆเลยหนาเลยทีนี้ลง
กี่กี่นาทีแล้วอ่ะ
ลงเลย
ถ้ายาวไปมันส่งในไลน์ไม่ได้นะเว้ย
โอเค
สามนาที
นะ
สามนาที
เออสี่ก็ตัดเออไปอัดใหม่
เออ เออแล้วอัดใหม่ อ่าเสร็จแล้ว